ช่วยโลกช่วยเรา
ความสุขหลากสไตล์ในที่เดียว PTT Live Station
ถึงเวลาเพิ่มรอยยิ้มให้กับชุมชนอีกแล้วค่ะ และวันนี้รายการช่วยโลกช่วยเราพาคุณผู้ชมมาร่วมกิจกรรมดีๆ ในโครงการแยกแลกยิ้ม ครั้งนี้เรามากันที่หมู่บ้านเอื้ออาทรพัฒนาตำบลพลาอำเภอบ้านฉาง จังหวัดระยองค่ะ พร้อมทีมผู้ชนะแยกแลกยิ้มทีมออมสุชากับไมค์พิรัชต์และทีมผู้บริหารปตทร่วมกันส่งมอบผลงาน และรายได้จากการขายขยะของทุกสถานีบริการน้ำมันปตท สร้างรอยยิ้มผ่านการสนับสนุนกิจกรรมสาธารณประโยชน์ต่างๆ ให้กับชุมชน ชาวเมืองระยองได้เป็นอย่างรูปธรรมค่ะ
ครับสำหรับกิจกรรมในวันนี้ก็เป็นโครงการแยกแลกยิ้มครั้งที่ 4 นะฮะ ซึ่งเรานำทีมที่ถือว่าได้ที่1นะฮะได้แต้มมากที่สุดนะครับนำโดย ไมค์กับออมนะครับมาทำกิจกรรมดีๆที่จังหวัดระยองนะฮะตำบลพลานะครับโดยการ สร้าง ศาลาประชาคมให้กับชุมชนนะครับอีกกิจกรรมหนึ่งก็คือการรณรงค์จิตสำนึกนะฮะในการแยกขยะนะครับในโลกออนไลน์นะฮะเล่นเกมนะฮะในการรณรงค์เรื่องการแยกขยะนะครับแข่งกันนะฮะใครได้แต้มก็ได้เงินไปตามส่วนนะครับวันนี้นะฮะทีมที่ได้ที่1นะครับก็ มาทำที่กิจกรรมที่ระยองนะครับกิจกรรมดีๆเหล่านี้นะฮะก็เป็นส่วนหนึ่งนะฮะในการที่ปตท.มีปรัชญาในการทำธุรกิจนะครับที่ว่าจะต้อง ควบคู่ไปการดูแลในเรื่องของชุมชน สังคมแล้วก็สิ่งแวดล้อมครับ
และนี่ก็คือพลังความดีของทุกคนที่มาร่วมกันสร้าง การมีส่วนร่วมในการช่วยกันดูแลชุมชน สังคมและสิ่งแวดล้อมของเรา ไปพร้อมๆกับการช่วยลดปริมาณขยะ ไม่ให้ล้นโลกของเราอย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียว ช่วยโลกช่วยเราขอสนับสนุนค่ะ